แกรนด์เดอะสตาร์โพสต์ถึงอดีตแฟนหลังมาเล่นพรหมลิขิต เรียกได้ว่าเป็นการเล่นแบบน้อยแต่มากแถมยังทรงพลังสุดๆเลยละค่ะสำหรับการมาสวมบทบาทเจ้าฟ้าพรในละครพรหมลิขิตทางช่อง 3 ของพระเอกหนุ่มเด่นคุณงามเนตรเพราะหลายคนต่างชมเลยว่าแม้จะไม่ค่อยมีบทพูดแต่การแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางของหนุ่มคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีสุดๆจนชาวเน็ตต่างออกมาอวยยศกันรัวๆเลยว่าเล่นได้ดีมากซึ่งเรื่องนี้แม้แต่อดีตแฟนสาวที่เพิ่งเลิกรากันไปอย่างแกรนกรภัสสรด้วยเสียงกล้าวหรือแกรนด์เดอะสตาร์ก็ยังออกมาชื่นชมเลยว่านางเก่งจริงๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตั้งใจมากๆกับทุกบทบาทที่ได้รับไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยนางรักอาชีพนี้ด้วยความจริงใจจริงๆฝากส่งกำลังใจให้นางกันเยอะๆนะคุณแกรนคุณน่ารักมากอ่ะคือคนที่มีแต่พลังบวกๆให้กับคนรอบข้างเคยดูสัมภาษณ์รายการหนึ่งยังแอบคิดว่าผู้หญิงอะไรน่ารักขนาดนี้ใครได้เป็นแม่ของลูกคงโชคดีมากเลยอ่ะ แง่อ่านจบน้ำตาซึมเลยพวกเธอสองคนน่ารักกันจัง support กันไปมายังรอดูเด็กเพี้ยนสองคนมาทำอะไรเพี้ยนๆใน TikTok อยู่นะมันน่ารักมากจริงๆนะซึ่งก็ทำเอาแฟนๆหลายคนน้ำตาซึมเลยละค่ะเพราะแม้จะเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยัง support กันและกันตลอดนอกจากจะติดตามการแสดงของกันและกันแล้วยังช่วยโปรโมทด้วยก็เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักคนบันเทิงที่จบกันไปแล้วแต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันได้เหมือนเดิม